รอยสักเทพอสุราเทพแห่งไฟที่มีความร้อนแรงดุดันนะครับน่าเกรงขามสำหรับลายนี้ วันนี้เราจะมาวาดภาพนี้กันแล้วก็ออกแบบนะครับ ตอบคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ ผมใช้สีอะไรนะครับ ใช้เป็นสีมัตตอาร์ตนะสำหรับสีวาดนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการผสมสีเทพอสุรานะครับ เทพอสุราเนี่ยเดิมทีเขาจะมีสีเล่นกันหลากหลาย สีแดงนะครับ สีฟ้าสีฟ้าคราม วันนี้ผมจะเล่นเป็นสีฟ้าครามนะครับ ผสมสีฟ้าครามเนี่ยก็เริ่มที่สีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็มาตัดกับสีเขียวนิดนึง มันจะทำให้สีออกไปเป็นสีฟ้าครามก็ผสมได้เลยนะครับ ต่อด้วยสีโทนไฟจะมีนะครับสีเฉดเนาะจะมีสีดำสีแดง สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ วิธีการผสมเนี่ยเริ่มต้นที่เข้มสุดนะครับ ก็คือสีดำนะครับ แล้วก็เทสีดำได้เลยนะฮะเทสีดำแล้วก็ใส่สีแดงเข้าไปประมาณถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ผมใช้เป็น feeling และการสีดำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ตามเลเวลเข้มกลางอ่อนนะครับ ไล่ตามเลเวลประมาณนี้ ส่วนเทพอสุรานะครับ เป็นงานที่ผมเอามาจาก Pinterest เหมือนเดิมตัวหลักของตัวเทพนะครับ นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นลายไฟ background ต่างๆนะครับ ผมได้ออกแบบเองนะครับ งานนี้ก็เหมือนเดิมนะ ใครอยากจะนำไปใช้สามารถนำไปใช้ได้ ผมก็สามารถออกแบบให้ได้ถ้าชื่นชอบในผลงานนะครับ ราคาก็คิดเบาๆนะ ประมาณเท่าไหร่ดีหนึ่งใบเทาก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ ส่วนวิธีการลงเงาเล่นเงาก็ตามที่ผมแนะนำไปเลยนะ เราก็เริ่มที่ตามซอกแซกต่างๆมุมมืดนะครับ จะมีส่วนใหญ่แล้วนะตามหน้าคนหน้าปีศาจเนี่ยมันจะอยู่จุดที่มืดที่สุดนะครับ จะเป็นพวก ตรงซอกจมูกนะครับ ซอกจมูกใต้ปากนะครับ หรือว่าใต้คางนะครับ แล้วก็ซอกตามตานะครับ จะเป็นมุมลึกด้านบนของจมูก แล้วก็ด้านบนของหน้าผากนะครับ ส่วนริ้วรอยต่างๆ ความนูนกล้ามเนื้อเนี่ยเราใช้เป็นการเล่นนะครับ เก็บขอบเข้มนะฮะ แล้วก็ไล่มาตรงกลางเนี่ยเป็นสีอ่อนนั่นเองนะครับ มันก็จะออกเป็นมิติภาพนูนของกล้ามเนื้อก็เล่นได้เลยนะครับ นี่ผมก็แกะเงามาประมาณนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ไล่บรรเลงได้เลยนะครับ ตามสีที่เราผสมมาสีฟ้าครามนั่นเองนะ โคตรสวยเลยนะครับ สีนี้เราก็ไล่เก็บได้เลยนะครับ หลังจากเก็บตัวละครหลักเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ไล่เก็บตัวไฟนะครับ ไฟเนี่ยเป็นตัวเอกลักษณ์สำคัญในเทพอสุรานะครับ เพราะว่าเป็นเทพแห่งไฟนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นไฟเนี่ยเราจะจุดที่ลึกที่สุดของไฟเนี่ยเล่นเป็นสีออกไปแบบเกือบจะดำเลยนะครับ มีแดงปนนิดๆนะฮะ แล้วก็ไล่เก็บตัวสีออกเลือดหมูอะสีแดงเข้มๆอะตรงขอบไฟนะมันจะทำให้เป็นมิติซ่อนภาพนะครับ แล้วก็เก็บตัวหลักๆคือไฟนั่นแหละสีแดงนะครับ ตรงโคนไฟนะเป็นสีแดง เราก็ไล่ไปจางๆไปถึงปลายของตัวไฟเนี่ยเป็นสี ส้มจนอ่อนที่สุดคือสีเหลืองนั่นเองเราก็ไล่เก็บตามมิติที่เราคิดว่าเออเราเข้าใจประมาณนี้สวยแล้วก็ตัวเนี้ยต้องฝึกฝนเรื่อยๆนะมันจะทำให้ไฟของเราเนี่ยดูผิวดูสวยเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะฮะให้ฝึกบ่อยๆถ้าใครชื่นชอบงานแนวแบบไฟญี่ปุ่นไฟเทพอสุราอะไรพวกเนี้ยออกแนวแนวแบบเนี้ยก็ฝึกบ่อยๆทำให้เรามีความชำนาญมากขึ้น นะครับส่วนวิดีโองานก็จะออกมาประมาณนี้โคตรสวยแล้วก็ดุดันสุดๆเลยสำหรับเทพอสุราเทพกระหายสงครามนะครับนิยายของเขาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างน่าสนใจกระหายสงครามนะดุดันนะครับร้อนแรงถ้าใครสักภาพนี้ก็มีความน่าเกรงขามนะดุดันร้อนแรง นะครับนี่ฟิลงานออกมาประมาณนี้ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ